เปิดแล้วเปิดแล้ว ขนมเราไม่สนใจ ไล่ลงไปข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวตัดการ์ดไปด้วย
ลุ้นด้วยนะ ลุ้นด้วยนะ
ลุ้นได้เหรอ
ลุ้นว่าวิ่งไหม อ้าวตัดไม่โดน
โดนนี่ไง อุ้ย ลื่นๆอ่ะ
แหมมั่วลื่นทุกใบ
อุ้ยไม่ซ้ำ ซ้ำก็โอเค
ไม่มีวิ่งสักอันเลยเหรอ
ไม่วิ่งไม่แหวง
แกต่อเลยเปล่า